โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวในคลิปคลิปนี้นะจะมาทำการสุ่มชุด ตัวเจ้าชายภูตผีนะครับนี่ ก็จะเป็นทางด้านชุดนี้เลยนะ เพชรเข้าแล้ว ก็มีงบอยู่ สามพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหม ไปครับ ไปต่อครับ โหนึกว่าจะมาเลย เปิดต่อเปิดต่อ อีกที เชียดได้ชุดผู้หญิงแล้วว่ะ ของจริง กดต่อ อีกทีอีกที อีกรอบนึงอีกรอบนึง ขออีกทีขออีกที โอเคก็เดี๋ยวเราจะเอาดาบด้วยนะ มันจะประมาณสามร้อยกว่า เฮ้ยผมว่าผมเอาสองชุดเลย ผมเอาสองชุดเลยนะ เฮ้ยโดนคนหนัก น่าจะพอปะ